ครับหลังจากที่เราได้ทำปฏิบัติการนะครับในการ จ่ายยาซึมนะครับแล้วก็เข้าปรับแก้นะครับปลด ขอที่ล็อกนะครับทำให้โซ่ของฐานทัพอะสั้นในตอนนู้นก็คือสั้นแบบ ขยับตัวยากนะครับซึ่งมันจำเป็นต้องทำ นะครับก็เรียบร้อยไปได้สักพักแล้วนะครับตอนนี้ฐานทัพก็นิ่งนะครับเท่าที่จะพอเล่าหรืออัปเดตได้ก็คือณตอนนี้ ฐานทัพตัวบางลงนิดนึงนะครับก็คือ น้ำหนักน่าจะลดนะครับแล้วก็ภาวะตกมัน แปลกอย่างหนึ่งคือ หลายๆเชือกเวลาตกมันอะแต่ละ stage เช่นแบบ ออกอาการขมับบวม ขืนคำสั่ง นะครับแล้วก็เริ่มมีมันอุดตันจนมันไหลมันออก แล้วก็อีก stage หนึ่งคือไหลลงบ้องเนี่ยมันจะ เหมือนกับว่าเป็นทีละขั้นทีละตอนขยับกันไปตามลำดับแต่ของฐานทัพเนี่ย แปลกนิดนึงคือทุกอย่างมันเกิดขึ้น ในครั้งเดียวเลยคือทั้งออกขมับแล้วก็ลงบ้องใน สัปดาห์แรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับก็เป็นสูตรที่แปลกเหมือนกัน นะครับตอนนี้ล่าสุดก็คือ ที่ เป็นมันแบบลงบ้องนะหยุดแล้วแห้งแล้วก็โชคดีด้วยที่ฝนลงบ่อยมันก็เลยมีการชะล้างนะครับ ด้วยฤทธิ์ของมันที่ลงขาหรือลงบ้องเนี่ยหลายๆเชือกเนี่ย ผิวหนังไหม้เลยนะแล้วก็ฝ่าเท้าก็ไหม้บางเชือกนี่อวัยวะเพศนี่แบบว่า เป็นแผลเลยอะล่าสุดก็มีเคสหนึ่ง สรุปก็คือ บ้องแห้งแล้วนะครับแล้วก็ มันที่ขมับ ฝั่งนี้เหมือนจะแห้งนะครับเหมือนจะหาย แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ยังมีร่องรอยอยู่นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกด้วยมันก็เลยมีการชะล้างของ มันออกไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นลักษณะเฉพาะของฐานทัพอยู่ก็คือเสียงครับได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆ ก็ ค่อนข้างจะระแวงและหงุดหงิดนะครับขนาดผมอยู่ระยะห่างพอสมควรแล้วก็ พูดด้วยโทนเสียงที่เบาหน่อยนะครับก็เขารู้จริงๆแล้วช้างเนี่ยมีเสียงหมายถึงโสตประสาทในการรับรู้เสียงดีกว่ามนุษย์มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฐานทัพได้ยินนะครับตอนที่ผมพูดยืนอยู่ห่างๆตอนนี้นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ1ตัวบางลงแล้วก็มันทั้งหมดนะครับที่ บ้องนะครับแล้วก็ที่ขมับซ้ายขวาวันนี้แห้งนะครับแต่ ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมก็เหมือนว่ายังจะไม่พร้อมที่จะให้ใคร เข้าไปยุ่งนะครับหรือว่าเข้าไปอยู่ใกล้ แต่โดยสรุปแล้วก็คือ โอเคนะครับอยู่ดีอยู่ได้แล้วก็แปลกอย่างหนึ่งคือเป็นช้างที่ไม่ค่อยชอบเล่นดินแล้วก็ไม่ชอบเอาดินเอาโคลนใส่ตัวเองเพราะฉะนั้น เวลาถ่ายวิดีโอหรือส่งรูปให้ดูก็จะเหมือนฐานทัพนี่เนียบแล้วก็สะอาดอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นลักษณะที่ ไม่ค่อยเหมือนช้างตัวอื่นนิดนึงครับ อย่างยกตัวอย่างนะเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู คือถ้าเป็นน้ำเพชรแล้ว ก็ดินเต็มตัวทุกวันนะครับน้ำเพชรชอบเล่นดิน ครับฐานทัพก็จะเหมือนกับคีปลุกอะทำตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา นะครับ โอเคงั้นก็วางใจได้นะครับเหตุการณ์ที่ผมโพสต์ในวิดีโอนั้นก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปลอดภัยนะครับแล้วก็หลังจากทำเสร็จก็เป็นผลดีกับตัวช้างเป็นหลักนะครับฐานทัพก็สบายตัวขึ้นนะครับแล้วก็ณ stage นี้ก็รู้สึกมันจะ ยุบแล้วก็หายลงนะครับอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งกว่าจะออกมา สู่การใช้ชีวิตปกติได้ครับผมครับขอบคุณที่เป็นห่วงฐานทัพนะครับ